คุณกำลังฟัง Grab Driver Podcast ฟังง่ายเข้าใจเลย คุณภาพคับ Grab The Series เสนอตอน เตรียมพร้อมขับ Grab ช่วงหน้าฝนให้ปลอดภัย สบายใจในทุกการรับงาน
สวัสดีครับ Grab Driver Podcast วันนี้ขอนำเสนอคุณภาพขับ Grab The Series เราจะขอเริ่มต้นด้วยการขับขี่ปลอดภัยในช่วงฝนตก พี่ๆรู้หรือไม่ ทุกครั้งที่มีฝนตก จะมีการเกิดอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์แทบจะทุกครั้ง และจะมีการแจ้งอุบัติเหตุของพี่ๆเข้ามาทาง call center ของเรา โดยอุบัติเหตุนั้นที่เกิดขึ้นในตอนฝนตก มีการรายงานความบาดเจ็บจากแผลถลอกเล็กน้อย ไปจนถึงการบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นเสียชีวิต ไม่ว่าสาเหตุจะมาจากถนนลื่น ฝนตกแรง หรือแม้กระทั่งความประมาทในการขับขี่ของพี่ๆ partner เอง วันนี้เราจะมานำเสนอเคล็ดลับการขับขี่ที่ปลอดภัยในช่วงฝนตกกัน โดยก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมเช็คสภาพอากาศ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ฝนตกไหม หรือแดดออกในย่านที่พี่ๆตั้งใจจะไปรับงานกัน ตรวจสอบสภาพรถของเรา ดอกยาง ไฟหน้าไฟท้าย ผ้าเบรก รวมทั้งหมวกกันน็อกของเราว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ และมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเสื้อกันฝนสำหรับตัวพี่คนขับเอง และสำหรับพี่ๆที่รับงาน Grab Bike สามารถพกเสื้อกันฝนอีกตัวหนึ่งสำหรับผู้โดยสารของเราไปด้วยได้ พอพูดถึงเรื่องเสื้อกันฝนเนี่ย ผมจะมายกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงของผมให้พี่ๆฟัง คือในวันนั้นที่ผมกำลังจะเรียก Grab Bike เพื่อจะไปทำงาน ตอนพี่คนขับ Grab มาถึง ฝนก็ดันตกพอดี ผมเลยถามพี่คนขับไปว่า ถ้าพี่มีเสื้อกันฝนเนี่ย ผมไปได้นะ ซึ่งความโชคดีของผมคือ พี่ Grab Bike คนนั้น มีเสื้อกันฝนเตรียมมาให้ผมพอดี เราเลยไม่ต้องยกเลิกงาน และเดินทางไปด้วยกันได้ครับ ถ้าพี่มั่นใจว่ารถและอุปกรณ์ของพี่พร้อมแล้ว รวมไปทั้งเช็คสภาพอากาศแล้วนั้น พี่ๆสามารถเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น เพราะทักษะการขับขี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน เราจึงอยากให้พี่ๆเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับวิธีการขับขี่ในช่วงหน้าฝนได้ที่ Grab Academy บนแอป Driver Grab ของเรา หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ก็ขอให้พี่ๆตั้งสติให้ดีนะครับ ตรวจสอบอาการบาดเจ็บของตัวเอง หรือผู้โดยสาร และติดต่อเข้ามาทาง call center ของเรา ในขั้นตอนการเคลมประกัน และเอกสารที่จำเป็นต่างๆ ประกันอุบัติเหตุ มีไว้สำหรับช่วยเหลือพี่ๆคนขับก็จริง แต่ที่จริงแล้ว เราก็คงไม่อยากจะเจ็บตัว หรือเสียเวลาในการทำมาหากินของเรา ถ้าความประมาทของเราเพียงเสี้ยววินาที มันทำให้การออกมารับงานในวันนี้ ต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้น ยิ่งถ้าพี่เป็นกำลังหลักในการหาเงินเข้าบ้าน แล้วคนข้างหลังของพี่จะอยู่อย่างไรในวันที่พี่ไม่อยู่ เพียงเพราะความประมาทในการขับขี่ แล้ววันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่พี่ได้ออกมารับงาน เราจึงอยากให้พี่ๆขับขี่กันอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝนตก หรืออากาศที่ร้อนจนแทบจะรอไฟแดงไม่ไหว จงมีสติในการขับขี่ให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับ คุณภาพขับ Grab The Series ไม่ได้มีเพียงเท่านี้แน่นอน ไว้รอติดตามชมใน Grab Driver Podcast ของเรากันอีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ